ครับสวัสดีครับครับวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคม 2567 ครับ สำหรับ บ้านที่หัวหิน เล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ เราก็จะมี คุยในเรื่องของการทำพิธีกรรม ความเชื่อ ของคนทางเอเชียเราโดยเฉพาะคนในประเทศเราครับประเทศไทย ในการที่เราจะสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราต้องมีการขอ อภัยขออโหสิกรรม กับพระแม่ธรณีครับ ซึ่ง ในทาง พิธีกรรมแล้วเนี่ย สำหรับบ้านเราเนี่ยก็คือเราก็จะมีการขึ้นเสาเอกเสาโทขึ้นเสาเอกเสาโทเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเราจะได้ขอขมาพระแม่ธรณีเราจะได้สร้างอาคารอยู่ดีมีสุขแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตัวของเราเอง ที่จะอยู่ในบ้านหลังนั้น ซึ่ง บ้านที่เราตั้งใจที่สร้างแล้วก็ตั้งใจลงทุนเนี่ยมันเป็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรง จากการลงทุนจากการสะสมทรัพย์ของเราเองที่จะสร้างบ้านหนึ่งหลังในการทำงานของผมเองนะครับซึ่งเป็นผู้ออกแบบ เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เป็นทั้งบริษัท consult เนี่ย ผมเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของพิธีกรรมในการขึ้นเสาเอกเสาโทเป็นอย่างมากครับ ซึ่งในแต่ละที่ที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะมีการขึ้นเสาเอกเสาโทเพื่อที่จะเป็นมงคลกับผู้พักอาศัยอันนี้สำคัญนะครับคือในการทำเสาเอกเสาโทเนี่ยในการขึ้นพิธีกรรมเสาเอกเสาโทเนี่ย มันก็จะมีการทำทางพิธีกรรมโดยใช้พระหรือใช้พราหมณ์อันนี้แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนอันนี้ก็สามารถทำได้ครับซึ่งถ้าเกิดทางพระอย่างที่ผม ทำเนี่ยผมก็จะใช้วิธีพระท่านก็จะมาสวด เสาเอกเสาโทให้เพื่อที่จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองครับส่วนพราหมณ์ก็เหมือนกันครับเขาก็จะทำพิธีเหมือนกันซึ่งในเรื่องของไหว้หรือว่าอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยแต่ว่าในเชิงที่ว่าก้นหลุมของตัวของก้นหลุมที่เป็น เสาเอกเสาโทเนี่ยเราต้องมีไม้มงคล8ชนิดซึ่งอันนี้หาได้ไม่ยากครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปพวกร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะแจ้งเขาได้ว่าขอซื้อเครื่อง สักการะ ที่จะทำเสาเอกเสาโทซึ่งเขาก็จัดไว้ให้เราเรียบร้อยครับอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแต่ว่าในทางจิตใจเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือในทางจิตใจ ในความเชื่อที่เรามีความเชื่อว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้แบบมีความสุขเราจะอยู่บ้านแบบนี้อยู่บ้านหลังนี้เพื่อให้เราเนี่ยมีความร่ำรวยแล้วก็การทำมาหากินของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรายึดถือกันสำหรับ คนในพื้นที่บ้านเราแม้แต่คนในหัวหินในพื้นที่หัวหินหรือจังหวัดต่างๆในประเทศไทยครับอันนี้ให้ความสำคัญมากครับก็วันนี้ผม มาเล่าสู่ฟังในเรื่องของการทำพิธีกรรม ขึ้นเสาเอกเสาโทครับ สำหรับวันนี้ ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ